เราไม่เฉพาะว่ากับคนกลุ่มไหนของเราเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราแบ่งกลุ่มคนนะคะของเราเนี่ยเป็นพีระมิดสามเหลี่ยมรากหญ้าของเราอยู่ข้างล่างคือรายได้ค่อนข้างน้อยเนี่ยจำนวนค่อนข้างเยอะมากนะคะอย่างพวกเราที่ทำงานมีเงินเดือนประจำก็ถือเป็นคนชนชั้นกลางเนาะแล้วก็ยอดของพีระมิดเนี่ยค่ะก็จะเป็นคนรวยมากๆซึ่งทำรายได้กว่า 90% เนาะแต่มีนิดเดียวนะคะทั้ง3ส่วนเนี่ยค่ะต้องเรียนรู้เรื่องการเงินนะคะอย่างรากหญ้าเนี่ยค่ะเขาต้องเรียนรู้ว่ารับลบจ่ายตรงไหนต้องเหลือไม่เป็นหนี้นะคะแล้วค่อยๆเก็บตังค์หาสวัสดิการต่างๆมาช่วยเหลือตัวเองเพื่อให้มีเงินพอเกษียณส่วนเรานะคะก็มีทั้งรายได้รายจ่ายแต่ว่าทำยังไงให้มีเงินเหลือแล้วก็ไปซื้อสินค้าต่างๆมาเพื่อจุนเจือให้เราเพราะเรามีความต้องการในเรื่องของเกษียณมากกว่าคนกลุ่มแรกถูกไหมคะส่วนกลุ่มข้างบนเนี่ยค่ะจริงแล้วเขาต้องการเรียนรู้เรื่องเงินเหมือนกันค่ะทำยังไงให้เงินเขาที่ได้มีประโยชน์สูงสุดไปซื้ออะไรได้ผลตอบแทนดีที่สุดอันนี้ก็มีความแตกต่างกันแต่ที่